สวัสดีอาจารย์สัญญาพรนารายณ์นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ก็มีพิธีบวงสรวงประจำปี
ครับ
อ่าขอเชิญ เอฟ ซี แฟนเพลงครับ
ครับ ก็กราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ถ้าไม่มีภารกิจอะไรก็ขอเชิญมาที่บ้านสัญญาพรนารายณ์นะครับมา
สาธุ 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 พุทธังมุทิตาวันทามิ
ร่วมกันไหว้ครูแล้วก็ถวายเสียงกับครูบาอาจารย์นะฮะ
ธัมมังมุทิตาวันทามิ
ก็ขอให้มีความสุขทุกคนที่จะมาในวันนี้ด้วยนะครับ
สังฆัง มุทิตา
จ้ะ
โอเค
ขอบคุณทีมงานด้วยจ้ะสวัสดี
วันทามิ
ครับและอ่า
ครับ
ขอเชิญพญานาคราชบ้างบริสมบัติขอเชิญยมบาลในดวงใจ
ศิลปินลูกทุ่งแห่งประเทศไทยท่านนายกครับ วันนี้ก็อยากให้เชิญชวนเอฟ ซีแฟนเพลงแล้วก็คนบันเทิงมาร่วมงานกันเยอะๆครับ
ทำบาจะทำการใดๆ
ครับก็วันนี้เป็นการ
ได้ภายใด อย่าได้เบียดเบียนนิทา
เป็นพิธีไหว้ครูนะบ้านอาจารย์จันประภานะครับอาจารย์สัญญาพรนารายณ์
อย่าได้ประมาทพลาดพลั้ง ขอเชิญคุณครูแต่บนหลังทั้งพันสี่ร้อยแปดตน
จัดทุกทุกปีนะครับวันนี้มาไหว้แต่เช้าเลยเพราะมีภารกิจต่อนะก็เลยต้องรีบกลับก่อน
ชา ตาวิญญาณเลิศคุณครูอยู่ในธรรม
นะครับก็เป็นมหามงคลนะฮะเป็นสิริมงคลกับศิษยานุศิษย์นะฮะศิษย์มีครูทุกคนนะครับ
ขอจงมาช่วยอวยพระพรชัย
ยังไงก็เรียนเชิญมาร่วม
และขอจงมาสิงสถิตเป็นสถานนิมิตที่ดีแก่สถานที่แห่งนี้ด้วย
นะไหว้ครูกันยังทันนะฮะ ยังทันอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากไหว้ครูเสร็จแล้วเนี่ยวันนี้ก็จะมีการ
พุทธังนิตังมหาสิทธิ
ร้องเพลงถวายครูในในช่วงหลังจากไหว้ครูเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ
ธัมมังนิตังมหาประสิทธิ
ก็มานะเรียนเชิญนะครับมาร่วมกันเนาะเพื่อเป็นมงคลกับเราอย่างน้อยไหว้ครูหนึ่งครั้งแต่ละปี
สังฆังนิตังมหาประสิทธิ ขอจงประสิทธิพระพรชัยด้วยเทิด
นะศิษย์มีครูทุกคนนะครับทุกสาขาที่มีครูทั้งหมด
โอมสีโรเมพุทธเทวัน
ดังนั้นก็เรียนเชิญนะครับเชิญเชิญทุกท่านครับ
กามานาเต
ขอบคุณค่ะอาจารย์พี่นุจรีศรีราชา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ท่านก็ได้มาร่วมงานพิธีแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงด้วย
ค่ะ
อ่าอยากจะเชิญชวน เอฟ ซี แฟนเพลงให้มาตอนนี้ยังทันอยู่ใช่ไหมเจ้าคะ
ได้ตกแต่งบายสีไว้พร้อมเสร็จอีกทั้งศีรษะสุกรไก่เป็ด
ตอนนี้ยังทันอยู่ค่ะน่าจะวันนี้น่าจะจะ ยาวถึงเป็นช่วงบ่าย
ขนมต้มแดงขาว
นะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นเอ่อพิธีอ่านองค์การอัญเชิญ
น้ำมะพร้าวอ่อนของหวานมีโอชารส อีกทั้งถูกเทียนชวลาและดอกไม้
ครูบาอาจารย์และองค์เทพอยู่ค่ะโดยอาจารย์พราหมณ์ทั้งสองท่านอยู่
รวมที่ถวาย
แล้วนะครับ นั่นไงไม่ละ พี่ดาวมยุรี
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ดาวมยุรีมาร่วมพิธีบวงสรวงงานประจำปี
มาปีแรกครั้งแรกเลยค่ะ ก็ถือว่า ได้มีโอกาสมาร่วมบุญเนาะเขาเรียกเอ่อทำบุญไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์
จ้ะ จ้ะ
พระองค์เลยค่ะ
อ่าเจนนี่ได้เจอศิลปินอีกท่านหนึ่งก็คือพี่จียอนพี่จียอนแนะนำตัวเลยครับ แนะนำตัวเลยครับ
อ๋อจองบียอนค่ะ
จ้ะ
ก็ตอนนี้ก็ซิงเกิลของ ถูกไปผัวกับซิงเกิลโปรเจกต์ใหม่ของครูสุรพล วันนี้ก็เลยมา ก็เพิ่งจะเป็นปีที่สอง
อ่าแล้วก็วันนี้พี่จียอนได้มาร่วมงานพิธีประจำปีบ้านอาจารย์สัญญาด้วย ค่ะอยากจะเชิญ เอฟ ซี แฟนเพลงทั่วประเทศให้ตอนนี้ยังทันอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
พรชัย
ขณะนี้ก็เจออาจารย์เดี่ยวดาราฉายก็อีกท่านหนึ่งที่โลดเล่นในวงการบันเทิงแล้วก็อาจารย์ครับวันนี้อาจารย์มา
ท่าน ที่มาในงานไหว้ครูอาจารย์ครั้งนี้ จงมีแต่ความสำเร็จสำเร็จสำเร็จเจริญเจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรือง
ร่วมพิธีบวงสรวงที่บ้านอาจารย์สัญญาพรนารายณ์ด้วยใช่ไหมครับ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย
ใช่ครับ
ครับขอให้เชิญชวน
นะเจ้าครับ
เอฟ ซี แฟนเพลงหน่อยครับ
ครับก็ตอนนี้ผมเดี่ยวราฉายนะครับ
พระสังเตรียมเป่ารับอดีตพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์ที่จะเสด็จมายังสถานที่แห่งนี้เจ้าค่ะ
ก็มาอยู่ที่บ้านของอาจารย์สัญญาพรนารายณ์แล้ว พิธีการก็กำลังเริ่มต้นอยู่นะครับ คนที่จะมาศิลปินเพื่อนพ้องน้องพี่ที่จะเดินทางมาร่วมนะครับ เรียนเชิญได้นะ ครับขอให้ท่านได้มากันช่วงเวลานี้อยู่กันยาวๆกัน
ครับ
นะครับ
ขอบคุณมากค่ะอยู่ในวงการบันเทิงอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์เปียกนารายณ์ทอง
ครับ
วันนี้ได้เข้าร่วมทำพิธีบวงสรวงด้วยใช่ไหมอาจารย์ ครับ แล้วก็อาจารย์อ่าฝาก เอฟ ซี แฟนเพลงยังมาทันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีก่อนครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมขณะนี้แล้วก็ สวัสดีพี่พิธีกรเจนนี่คนสวย
ขอบคุณมากค่ะ
เบื่อจริงๆผมเบื่อ มีเมียไม่ยอมเข้าใจ กลับบ้านดึกเมียก็โวยวายกลับบ้านดึกเมียก็โวยวายไม่ยอมเข้าใจ ที่ผัวทำงาน
เบื่อทำไมล่ะเนี่ย ดวงจันทร์ไม่ดีตรงไหน